เอา
สวัสดีครับเชฟเฟรมคนเดิมครับวันนี้ให้อย่ามาสอบปูกันนะครับ
นี่
ตำไหนให้นะ
ตำไหนไห้นะวันนี้ก็จะมาในแบบมุมมืดนิดหน่อยครับผม นี่ครับนี่มากับเชฟเฟรมคนเดิมครับผมไปลุยครับผม นี่นะครับนี่เป็นเป็นนาเข้าครับผมเดี๋ยวเรามาเซาะกิมปูกิมลุงหลวงครับพี่น้องครับ มารุ่นมาดูนะครับพี่น้องครับ
เอาอย่าไปเรื่อยๆครับ โอ้อันนี้เขามาใส่ใส่เขาน่าจะยกไปแล้วครับ
นะ
ใส่ใส่ก๊กเขาน่าจะยกไปแล้ว
อ๋อนี่ขอใส่ไซครับผม มาครับวันนี้ป้าปีป้าน้องมาตะลุยในยามค่ำคืนครับผม
ปลาออกครับพี่
ฮะ
ปลาออกแล้วครับ
นี่ครับนี่เรามาดูในไห่นาเข้าครับผม มาเสาะกิมปูครับพี่น้องครับ โอ้ยน้ำไหลครับ บอกว่าป่าเยอะมาก
นี่ครับผมเป็นน้อง
ปี <laughs> ยกไซเป็น
มันอยู่นี่อยู่แล้วครับ เอาคนนี้
โอ้โห นำทีมโดยเชฟเพมครับผม โอ้นี่เป็นปากต่อนี่ นี่ครับพี่น้องโอ้ป๋า นี่ครับผม นี่ครับผม ได้แล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ตัวแรกตัวหมานครับผม นี่ครับโอ้โห กิมบอกคอยใหญ่กิมเล็กๆเอาไปโอ้
ตัวมันครับตัวมันได้สามตัวครับ ปะแล้วครับอยู่ข้างไซนี่ สองตัวครับ
ว้าวนี่ครับ จัดไปครับจัดไป
โอ้โหอันหนึ่งก็ดีครับอันหนึ่งก็ดีครับครับ โอ้ยจะรุดแล้วจะรุดแล้วจะรุดแล้ว
โอ้โห นี่ครับจับปูสองมือ
เอออันนี้ปูแนบครับปูอ่อน
นี่
นี่
โซหน่อยโซหน่อยโซหน่อย
นี่ครับปูตัวลงหลวง
ไปครับผมทีเดียวสองแต้มครับผม
โอ้โหจะเปิดจะได้เลยครับไหม
จัดวัดเด็ดจัดวัดเด็ด นี่ครับจัดวัดเด็ดเลยครับผม
ท่านต้องสอนดีๆ
ไม่ใช่เฟรมนำหน้าเลยครับ โอ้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 
เอา
โอ้ตัวใหญ่ครับผม
เข้าหูแม่งกำเก็บปะตันนะครับ
โอ้ย
โอ้ยนี่มือนี่มือนี่มือ
สู้หน่อยสู้หน่อย ไปแล้วครับเก็บไปอีกหนึ่งแต้ม
เอ้ยได้สามแต้มแล้วเนี่ย
ได้สามแต้มแล้วครับผมความไว้เป็นของปีศาจครับพี่น้องความไว้เป็นของปีศาจครับผม
สี่แต้มแล้วครับ โอ้เออ
เออ
มันหนีบมือเหรอ ดูกระตอมหน้าต่อตา
นี่ครับ วันนี้ผมก็เป็นตากล้องฮือทางด้านเชฟเพมนะครับวันนี้เชฟเพมจะเป็นพระเอกของเรื่อง
เป็นไงหุ่น
ถือว่าจัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องครับเอาละครับ
ไปแล้วครับสี่แต้ม
หลังจากนี้เราก็ค้นหาต่อไปครับผม เขาก็จะมาแบบหาอยู่หากินตามสไตล์ของแบบวิถีZONEเหนือครับพี่น้องครับ
โอ้อันนี้ โอ้อันนี้ปูอ่อนนี่ครับเนี่ยดู
โอ้ปูอ่อนจัดจัดครับจัด
อ่อนนบเน็บครับ กีบบาดเจ็บครับดิ
เกียบเจ
นี่ครับ
จัดไปครับผม
เอออันนี้จอมเบสฮัตตัวเหยียวโคตีละ ยังไม่ใช่เหรอ มันจะต่อสู้กันไม่ใช่แล้ว
โอ้นี่ครับพี่น้องครับผมพี่น้องครับนี่ครับผมนี่ครับผมเลยแล้วครับผม
เออได้แล้ว เออ
นี่ครับพี่น้องแต้มที่สอง <laughs> วู้ ไปครับ
นี่มือนี่มือเหรอ
ใส่ในถุงครับผมบอกเลยว่าความไวเป็นของปีศาจครับพี่น้องครับ
ถ้าเกิดบอกไว้จริงมาตานมันเด้อ
ใช่แล้ว นี่ต้องบอกเลยว่าปลาแถวบ้านอุดมสมบูรณ์มากครับพี่น้องครับสุดยอดไปเลยครับผม นี่ต้องดูดีๆนะครับพี่น้องครับมันเห็นเขาแป๊บเดียวมันลงไปหายแซฟแล้วครับผม
เขาต้องตาไว้ครับเขาต้องตาไว้มันมือไว้นะครับ เอาเห็นเร็วครับ
นี่นี่ครับนี่ครับโอ้โห้
โอ
ยโอ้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 ยใจเย็นครับผมใจเย็นครับผม
อันนี้เขาจะนี่ครับ <laughs> อันนี้เขาหกได้เนาะ
นี่เลยครับจัดไปแจมๆครับผมทางด้านเซฟเฟม
ได้ห้าแต้มแล้วครับ
เอาละครับมารุ่นมาพรไปยาวๆครับพี่น้องครับ
โหออกมาหากินไหมครับเมื่อคืน
อ๋อครับวันนี้เขาก็เขาก็จะบาเอาเยอะสักตัวใดเนาะ
เอาหมอสักเต็มกระเพาะ
ร้อยตัว เอาหมอกสักร้อยตัวปอครับผม
เอาหน่อยเดียว
เอาหมอกปอกินปอพัดปออมครับพี่น้องครับบอกได้เลยว่าว่าเขาได้แล้วเขาก็ต้องเผื่อแผ่ครับผมเขาก็จะเอาไปมดเอาไปเยอะนะครับ
กิน นี่ครับพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องคุณจักรอะไรอย่างเงี้ยนี่
จิ้งหรีดครับผม
<laughs> จริง
จิ้งหรีด เสียงนี่มันบอกเลยว่าเสียงดังมาก นี่ครับอันนี้ก็เป็นการหาอยู่หากินตามสไตล์บ้านนาของเขาครับผม มันก็มีได้พ่องมีบ่ได้พ่องครับผม
ใกล้ถึงเมืองแล้วครับแล้วก็ถึงเมืองอาจจะได้นักเหรือนี่ ตก
เอา
ตกแหมแล้วครับ
ได้แล้วครับผมได้แล้วได้แล้ว
อ
โอื
ม้
ย
หกแต้มเต็มๆครับ
จัดไปครับผม นี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนาเข้าครับผม น้ำข้างน้ำอย่างนี้ครับ ต้นเข้ากำลังหาตั้งท้องครับพี่น้องนี่นี่ที่เป็นห้องมาต้นเข้ากำลังตั้งท้องครับผม ต่อใส่ได้เหรอ <laughs> ปูในมือครับผมพี่น้องอันนี้ต้องบอกเลยว่า
เออเออเจ็บเจ็บเจ็บ
ระหว่างทางที่เขากำลังเดินทางไปหมายใหม่เนาะเฟรมเนาะ
ครับ
นี่ครับอยากให้พี่น้องเห็นสุดยอดครับผมตัวนี้
โอ้
โอ้โหกล้ามโตๆเลยครับนี่ ระหว่างที่เขาย้ายหมายตะกี้เนาะ
อืม
มันก็เซฟเฟรม
ครับไม่แล้วครับ
ระยะระหว่างที่เขาโดนปูนี้
โอ้เจ็บ
ระหว่างที่เขาย้ายเขากำลังจะย้ายหมายไปอีกกี้นะครับแล้วก็เขาได้ตัวนี้ นี่ครับอือตัวนี้บอกเลยว่า
ตัวลงหลวงเลยครับ
นี่ครับพี่น้องระหว่างที่เขาย้ายหมาย นี่ครับ ผลงานของเขานี่ครับพี่น้องเดี๋ยวดูผลงานตีหมายนี่ครับ แล้วเดี๋ยวเขาไปหมายหน้าครับผมโอ้โหเครื่องอันเนี้ยตัวเนี้ยน้ำเหนือเลย โอ้ตัวนี้
จิ้มลงหลวง
กิมใหญ่มากโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันหมายหน้าครับผม
เอาละครับพี่น้องเขามาถึงหมายที่สองแล้วครับ
สุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันครับหมายนี่จะได้มาได้จะมาประมาณเพราะว่าหมายแรกกี้เขาได้กิมใหญ่เนาะ
เขาได้ตัวหลวงครับนี่ครับ
โอ้นี่ครับนี่ครับผลงานของตีเขาไปตี
หมายแรกครับ
หมายแรกมาครับผมนี่ครับ เออตัดตีน้าที่เปิ่นนี่
เออแม่เว้ย
เยอะ
น้าเปิดนี่เข้าเนี่ย
ไอ้เปิ่นเกี่ยวเข้าแล้วเอาละครับ เขามาวันนี้เขาภารกิจเขาคืออย่างครับผม
มาเอาปูครับนี่ครับนี่ใช้นะครับแต่ใจของเขานะ
มันแจ้งเขามาแจ้งเขา มาแจ้งเขาเขาอย่าไปทำของเปิ้นครับผม
เดี๋ยวผมจะว่าเอาครับ
นี่เป็นจะว่าเอาครับข้ามไปครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ
ลงกลางโป่งครับ
มาลุยครับ มาได้ครับได้ครับ โอ้เอาละครับเซฟเฟรมจกแล้วครับ
ลึกขนาดครับผมว่าน่าจะไม่ได้ชุดเขียน
สูตรเขียนครับผม เอาละครับเซฟเฟรมใน
เอ้าเอานี่มือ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 
ปูนี่มือปูนี่มือ
เมื่อกี้กระโดดแล้วนะ
โอ้นี่ครับผมไอโซ่หน่อย โอ้โอ้ไปแล้วครับไปแล้ว
นี่ครับ เออมันจะไปแล้วมันจะไปแล้ว
นะครับ หมายสองแต้มแรกครับพี่น้องครับจัดไปแจมแจม
อืม
อืม
เขาป้านตัวแล้วครับผมพี่น้อง
ไหนไหนไหน
วิ่งหลวงครับ
โอ้กิมหลวงกิมหลวง
หนึ่ง
กิมสองอัพอัพ
เออ
ปั๊บโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
เออ เออนี่นี่นี่โอ้
หลอดยาวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะได้ไหมจะได้ไหม
โอ้โหนี่ครับผม
เออ โอ้มันสู้แล้วนะ
โอ้สู้ครับสู้ครับนี่เขาต้องนี่ขออนุญาตนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับผมเอาโซนหน่อยครับผม
โอ้โห นี่ครับจิ้มหลงหลวง
กิมหลวงหลวงใหญ่ๆครับ
เหมาะเหมาะเหมาะเวอ
โอ้รู้สึกว่าหมายนี่นี่จะกิมกิมใหญ่เนาะ
เอ้ยใส่แล้วครับ
เยอะเยอะเยอะ
มันก็จะหนีบมือ
เอ้ยสู้สู้สู้
เอออันนี้ก็จะออก ไปไปไป นี่นี่ครับผมว่าให้ให้เอาตม
เอาละครับเดี๋ยวหาต่อไปครับผม
หาหน้านะครับ
โอ้นี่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  ได้ก่อนได้ก่อน
น่าจะไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้นี่
แทนแทน
นี่ครับผม โอ้นักครับพี่น้องครับ นาเข้าครับผม
อืม
อาหารบ้านนาครับ ต้องบอกเลยว่าเอามารังสรรค์เมนูเนาะเชฟเฟรมเหรอ
สุดยอด ครับ
เขาเขาต้องรังสรรค์เมนูแบบว่า
นี่ครับหั่นปลาใส่ได้หรือครับเนี่ย
โอ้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 มาได้แล้วครับ ผมได้แล้วครับผมตันแล้วครับผมตันแล้วครับไปแล้วครับผม
ดันมาแล้วครับ
โอ้พี่น้องหันเนาะ น่าจะมาตันแล้วครับ เนี่ยครับต้องบอกว่าเมนูปูนี่เขามารังสรรค์เมนูแบบพัดเนาะ
ครับ
โอ้อร่อยสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ ไหนไหน ไหนไหนไหน ไปไหนครับ
เออบัดตันมันนะครับ เออ จะไรบ่บัดตันนี่นี่เออพูดครับ
เออ แล้วบุญแล้ว
เอาไปมัน ดูก่อนไปดูก่อนไป
นะเอาเอาเอา เอาครับดูเซฟเฟมครับ
เอ้าเอ้าเอ้าบัจานมันแหลกครับ
จับป่ามือเปล่าครับพี่น้องครับ
ไม่ได้กินครับโอ้ยปูก็จะครับ
โอ้ปูปูกับได้ได้เพราะว่าวันนี้เขาภารกิจเขาคือ
เอาปู
เอาปู
แห่ป้าป่าเอาป่านะครับนี่ครับป่า
โอ้นี่นี่นี่พี่น้องพี่น้องเห็นก็ครับ โอ้ใน ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวครับผมไปครับเดี๋ยวเรามาทำภารกิจเราต่อไปครับผมมาลุ้นมาชมกันครับพี่น้องครับ โอ้ยนาเข้าครับผม เข้าล่มครับพี่น้องหรือว่าเข้าเต่าครับ
ที่ไหนเนี่ยมด
นี่แหละครับในน้ำมีปลา นี่ครับพี่น้องผมเจอแล้วครับพี่น้องครับ เฟรม เฟรมอยู่นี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 ่
น่าจะ
โอ้โหได้แล้วครับผม
โอ้แต่วันนี้ตัวลงหลวงทั้งนั้น
นี่ครับ จัดไปครับจัดไปเชือดนิ่มๆครับผมคุณอย่าแอบผมเพราะว่าผมเห็นคุณครับผม เออจัดไป
ปีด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 
นี่ครับเชฟเฟรม
มีไวโฟครับ
นี่ครับผมพี่น้องครับ
เออตันอยู่
นี่ครับผมโอ้โห สุดยอดเลยครับผม ไปครับโอ้ยอันนี้อัปเดตผลงานครับพี่น้องโอ้้ย
โอ ปูสดๆถึงมาใหม่ๆครับ
โอ้ฝั่งนี้หนักเลย
โอ้นี่ครับ ตัวน้อยอยู่ในปืนครับ
อันนี้ก็เป็นแบบบรรยากาศที่เปิ่นเกี่ยวเข้าแล้วครับผม เพิ่งเกี่ยวเข้าเสร็จครับ
น่าจะไปกี่วันนะ
โอ้นี่เนาะออดมันอะ ดู
ไหนครับ อันนี้เขาไปตีเข้าหมดละ
เอาละครับพี่น้องวันนี้เราก็พอได้พออยู่พอกินครับผมเดี๋ยวเราก็จะอ้อมกลับไปนะเชฟเฟมเนาะ
ครับ
นี่ครับนี่ก็นำทางโดย
เอาฟ้าแล้วครับหนึ่งตัว
นะครับผม
นะครับ
โอ้นี่นี่นี่ครับพี่น้อง
อันนี้มันเจอปัญหาครับ
นี
พอมันโหลง
่ ถ้ากล้ามใหญ่นี่มันจะไวเนาะ
นี่ครับมันพยายามจะมีมือผมผมมันมันมีมาโอ้เจ็บ เขาป้ามตัวแล้วครับ
นะครับ
ผ่านครับ เอาละครับ
นี่ครับพี่น้อง
สังหาร
ชุบนี่อโลอโลอโล
ได้ปะ
ขึ้นมาสิลูก
มันว่า มันอายกล้องครับ
นี่ครับ โอ้ใส่พอใจได้ครับผม ไปครับ ถือว่าวันนี้ภารกิจเขา สุดยอดสำเร็จเนาะเชฟเฟมเนาะ
ครับ
แถวนี้มันต้องมีนี่ไงนี่ไง
อู้ปลาดุกครับปลาดุก
เชฟเชฟ
นี่ครับนี่ครับปลาดุกเดี๋ยว
นี่นี่เดี๋ยวเปิดมา นี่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 
ไปเอาปลาดุกเนี่ยเห็นไหมเอาปลาดุกเลย
พี่น้องครับ นี่ครับผมปลาดุกครับผมโอ้พี่น้องเป็นเห็นก็เฟเราเอาไฟฮันลีก็ โอ้นี่ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นก็ครับ
หันหันหันใจใจใจมาใจมามันจะไปละ
เนี่ยครับปลาดุกครับผม โอ้ครับ นี่แหละครับธรรมชาติครับผมนี่ครับผมเราเราได้ปลาดุกหนึ่งตัวครับผมโดยเชฟเฟรมครับ
โอ้ อันนี้ไหลยับเอาครับเจอเนี่ยครับ
โอ้นี่นี่ นี่ครับผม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 
เออเออเมกเอาเอออันนี้ก็จะออกครับผม
โอ้โซนเลยครับ
มันก็จะออกแล้วครับเมก
ลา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 
นี่มือ นี่มือ เออเออตกตกตก
ลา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 ไล่กาดนะเองนะเองไล่กาดนะนี่ครับ อย่าคิดว่าจะลอดสายตาข้าได้ นี่ครับผม โอ้นี่ครับพี่น้องครับได้ปลาดุกเลยครับผมปลาดุกนักครับพี่น้องครับ
โอ้มันผูกมาฮะครับเนาะ
ปลดเข้าไปห้าจะได้หมดครับเชฟครับ เนี่ยครับพี่น้องถึงว่าในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวครับผม เอาละครับพี่น้องวันนี้ก็ถือว่าเราได้ทำภารกิจสำเร็จและเดี๋ยวเราจะไปสรุปที่บ้านแหมครับนะครับเดี๋ยวจะเก็บไปแหมสักระยะหนึ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ
นะครับ ครับ
เดี๋ยวครับสองคนทางด้านสองคนทางด้านเชฟเฟรมครับเดี๋ยวจะเก็บไปแหมสักประมาณอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันตอนที่บ้านครับผมโอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไป
ขออนุญาตนะครับ
เอาป่าก่อน
สอบป่ากันนะครับ
สอบป่านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับ
มาเดี๋ยวนี้ ปูกินพวกกายแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาถึงบ้านกันแล้วเนาะนี่ครับ
โอ้ยอัปเดตผลงานนะครับผมโอ้ยภารกิจเอาปูนี่
อือหือ
แล้วก็ได้ป่ามาตัวครับพี่น้องครับ
นี่งงไหมเนาะ
เอ้ยโอ้ยปลาลิมหลวง เอาละครับแล้วปูแล้วเราเทตรงไหน
ปูอะ
เดี๋ยวเทให้พี่น้องพอครับผมเดี๋ยวก่อนที่เขาจะปิดคลิปเนาะ
ครับ โอ้โหแล้ว
นี่ครับสองตัวก็มาเออออนแล้ว ไฟออนแล้วครับผมเว้นนี่เหรอ นี่ครับผมโอ้นี่กับปลาก็ได้หลายครับผม นี่ครับผม โอ้
โอ้โหโล
โอ้ นี่ครับนี่ก็เป็น ปูครับผม ภารกิจของเราที่เราไปเก็บมา เอาละครับเดี๋ยวมา ดูผลงานปูครับผม มาโชว์หน่อย นี่ครับไหวแล้วครับตอนนี้ก็ใครรับแล้วครับผม
นะครับ
จะมาอัปเดตครับ ดูผลงานครับ โอ้โห ถือว่าวันนี้ภารกิจสำเร็จเอาวันนี้เนาะ
โอ้นี่ได้หลายครับ
นี่หลายๆ โอ้กินใหญ่ๆครับอืม
โอ้นะไอ้บอเนี่ยปูทอดแล้วเป็นแหละ
เออแต่นะ
เดี๋ยวใช้ตู้หน่อยมัน
เนี่ยครับ โอ้มันหนีบกันเนาะ
มันต่อสู้ครับ
โอ้นี่ครับกินใหญ่ๆเลย
หืม
นี่ครับผมโอ้กินหลวง
อืม
ตอนนี้กินหลวงครับ นี่นะครับ โอ้อันนี้อันนี้นี่แบบปล่อยเลย
อันนี้มันต่อสู้ครับ
นี่แบบปล่อยเลยครับผม
อันนี้น่าจะจอมเบ็ดได้แล้วครับ
ยืมได้แล้วนะ เอาละครับเชฟเฟมฝากปิดคลิปหน่อยครับผม
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
มองกล้องเลยครับเอาละครับสำหรับคืนนี้ก็ไหวแล้วเนาะ
ครับขนาดแล้วครับ
เรามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเออกำลังใจเชฟเฟรมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็
อย่าลืมสวัสัดีครับ
สวัสดีคร บ
มิ้น